สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับสาระความรู้ออนไลน์ในสไตล์ครูน้อยร้อยโปรแกรมกันนะครับ สำหรับในวิดีโอชุดนี้นะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของการใช้งาน Google Classroom ของโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรกันนะครับ สำหรับใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ครูก็จะมาแนะนำนะครับ การเข้าสู่ชั้นเรียนออนไลน์ของ Google Classroom ด้วยอีเมลของโรงเรียนนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับ นักเรียนทุกคนก็จะได้รับ อีเมล address นะครับ ของโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรไปแล้วนะครับ ผ่านทางคุณครูที่ปรึกษานะครับ ถ้านักเรียนท่านใดยังไม่ได้รับนะครับ ก็ลองติดต่อกับคุณครูที่ปรึกษาดูนะครับ ทีนี้สำหรับการเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับ ด้วยอีเมลนะครับ เราจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปกติแล้วนะครับ ในการใช้งานอีเมลนะครับ นักเรียนก็จะมีอีเมลที่เป็น Gmail นะครับ หรือเป็นเมลส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในการใช้งาน Google Classroom นะครับ ครูก็ มีวิธีแนะนำนะครับ ให้กับนักเรียนนะครับ โดยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนลองตรวจสอบนะครับว่า เมลที่นักเรียนใช้งานอยู่ณตอนนี้บนบัญชีของ Google นั้นนะครับ เป็นเมลของ องค์กรใด นะครับ หรือเป็นเมลชนิดใดนะครับ อย่างตัวอย่างของครูเนี่ยนะครับ ครูก็ใช้เมลที่เป็น แอท จีเมล อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้บัญชี แอท จีเมล อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า เราก็จะต้องมานะครับ เพิ่มนะครับ เพิ่มบัญชีอื่นๆนะครับ เพื่อเข้าใช้งานหรือ นะครับ นักเรียนก็ออกจากระบบบัญชีเดิมเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้งานบัญชีใหม่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวครูจะลองแบบเพิ่มบัญชีนะครับ เพราะว่าครูอยากเก็บอีเมลเดิมไว้ใช้ด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับ นักเรียนก็มาที่คำว่าเพิ่มบัญชีนะครับ โปรแกรมก็จะเข้ามายังหน้าลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ โดยให้นักเรียนกรอกข้อมูลนะครับ ที่เป็นนะครับอีเมลของตนเอง ส่วนใหญ่ของนักเรียนก็จะขึ้นต้นด้วย เอส ที นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสนักเรียนห้าหลักนะครับ อ่า แล้วก็ at g dot นะครับ แกลง k l a e n g dot a c dot t h นะครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยนะครับ รูปแบบตามนี้นักเรียนก็กดถัดไปนะครับ ถ้าเรานะครับตรวจสอบแล้วนะครับ มีปัญหาเรื่องของการใช้งานนะครับ อีเมลนะครับ มีการแจ้งนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้นะครับ แสดงว่าอีเมลของนักเรียนเนี่ยยังไม่ถูกต้องหรือไม่พบนะครับ เราก็ต้องนะครับเปลี่ยนนะครับให้ถูกต้องนะครับ นี่ที่ครูขออนุญาตนะครับ เนื่องจากว่า pattern ของอีเมลเนี่ยของคุณครูนะครับ เป็นรูปแบบของ เลขประจำตำแหน่งนะครับ แต่สมมุติว่าเป็นเลขประจำตัวนะครับ อ่าก็จะเป็นประเภทนี้นะครับ เมื่อเรานะครับเข้ามาเรียบร้อย นะครับ ก็จะพบว่ามันก็จะให้กรอกรหัสผ่านซึ่งของนักเรียนเนี่ยนะครับ แต่ละคนก็จะมีรหัสผ่านที่ไม่เหมือนกันนะครับ นักเรียนก็ลองกรอกดูนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ โปรแกรมนะครับ ก็จะสามารถใช้งาน Google Classroom ได้ นะครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าแล้วถ้าเข้ามาครั้งแรกเนี่ยนะครับ เรายังไม่เคยใช้งาน Google Classroom เลย เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ เมื่อเราล็อกอินบัญชีของ Google เรียบร้อยนะครับ ทางมุมขวามือนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีการใช้งานอีเมลอยู่สองตัวด้วยกันใช่ไหมครับ นักเรียนก็เลือกใช้นะครับอีเมลที่เป็นของโรงเรียนแกลง นะครับ หลังจากนั้นการหาไอคอน Google Classroom นะครับ ก็ทำได้โดยง่ายๆ ให้นักเรียนคลิก นะครับ ที่จุดเก้าจุดนะครับ ทาง มุมบนขวามือตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีไอคอน Classroom มาให้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะวิ่งมาในหน้าจอนะครับ สมมุติว่านะครับ อย่างของคุณครูเนี่ยนะครับ ครูมีการเข้าเรียนในรายวิชาต่างๆไว้แล้วนะครับ ก็จะสามารถเห็นนะครับว่ามีชั้นเรียนใดอยู่บ้างนะครับ หน้าที่ของเรานะครับ คือการ เข้าสู่ชั้นเรียนหรือคำที่คุณครูหลาย ๆ ท่านจะมาบอกนักเรียนนะครับ ว่าให้นักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ด้วยนะครับ วันนี้ครูก็จะมาดูว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องรู้รหัสห้องเรียนของคุณครูแต่ละท่านนะครับ ว่าในรายวิชาต่างๆ นั้นเนี่ยคุณครูเขาสร้างห้องเรียนไว้รหัสอะไรบ้างนะครับ วิธีการนะครับ นักเรียนก็อาจจะติดต่อกับทางท่านคุณครูประจำวิชานะครับ หรือนะครับ นักเรียนจะลองไปที่เว็บไซต์นะครับอของ แหล่งเรียนรู้ออนไลน์นะครับ ของคุณครูเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับ เว็บสำหรับติดต่อคุณครู นะครับ ในแต่ละท่านของโรงเรียนแกลงอยู่นะครับ หรือนักเรียนจะเลือกเป็นกลุ่มสาระก็ได้ สมมติวันนี้นักเรียนมาเรียนคอม นะครับนักเรียนก็เลือกไปที่กลุ่มงานของเทคโนโลยี นะครับ นักเรียนก็จะพบว่ามีรูปคุณครูนะครับ นักเรียนก็ลองดูว่าเราเรียนกับคุณครูท่านใดนะครับ สมมติวันนี้นักเรียนมาเรียนกับ ครูบุญส่งนะครับ นักเรียนก็คลิกที่รูปของครูบุญส่งเข้าไปนะครับ ก็จะพบนะครับ หน้าตา ของเว็บไซต์นะครับ ที่คุณครูเขาทำไว้นะครับ เขาก็อาจจะแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับ อย่างของคุณครูเนี่ยก็จะมีเรื่องของการแจ้งรายละเอียดนะครับรหัสชั้นเรียน นะครับหรือกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้ลองไปทำนะครับ หรือใครอยากจะรู้จักครูบุญส่งมากขึ้นนะครับ ก็ลองดูวิดีโอแนะนำตัวได้นะครับ อ่ามีลิงก์ข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือรหัสนะครับสำหรับเข้าห้องเรียนนักเรียนก็ ลอง copy นะครับ สมมติครูจะเข้าเรียน นะครับของ สี่ทับห้านะครับครูเป็นสี่ทับห้าครูก็จะเข้ามาเรียนรายวิชาคอมพิวเตอร์ นะครับ อ่าเมื่อได้รหัสมาแล้วทำยังไงครับ มุมบนขวามือ นะครับ จะมีไอคอนนะครับ เป็นเครื่องหมายบวก นะครับ นักเรียนก็เอาเมาส์ไปคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีคำว่าเข้าร่วมชั้นเรียนกับ สร้างชั้นเรียนนะครับ นักเรียนก็ต้องเลือก เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะถามหารหัสของชั้นเรียนครับ เพราะนั้นเรารู้แล้วว่ารหัสของชั้นเรียนคืออะไร เราก็กรอกลงไปนะครับ แล้วก็กดเข้าร่วม ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเช็คนะครับ ว่ารหัสชั้นเรียนเราถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ โปรแกรมก็จะวิ่งมาที่หน้าของ Google Classroom ของห้องเรียน ที่นักเรียนได้กรอกรหัสไว้ เราก็ตรวจสอบดูว่าอ่านี่ใช่ชื่อวิชาของเราไหมนะครับ เป็นรหัสวิชาของห้องเราหรือเปล่า นะครับ ซึ่งนี่คือขั้นตอนนะครับ คร่าวๆในส่วนของการเข้าใช้งานนะครับ ส่วนของ Google Classroom ของโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวใน อี พี หน้านะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราเข้ามาในระบบแล้วนะครับ นักเรียนนะครับมีหน้าที่นะครับจะต้องทำอะไร แล้วก็เพื่อที่จะให้มันสามารถเข้าใช้งานนะครับ ระบบได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถส่งงานแบบออนไลน์นะครับ ในช่วงชีวิตของการใช้ชีวิตแบบ New Normal กันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครูน้อยร้อยโปรแกรมกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน อี พี ที่สองนะครับ ในเรื่องของการใช้งานโปรแกรมของ Classroom กันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ